โอเค สวัสดีครับ พี่ลืมเปิดกล้อง โอเค สวัสดีครับ พบกับ MedSalmon นะครับ วันนี้เป็นตะลุยโจทย์ NL2 นะครับ Day ที่ 140 นะครับ ก็อยู่ในเรื่อง Neuro เช่นเคยนะครับ วันนี้ก่อนที่จะเริ่มสู่เนื้อหานะ ถ้าน้องๆคนไหนนะครับ มีเวลานะครับ พี่อยากให้ pause แล้วก็ลองทำเองก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยไปฟังเฉลยพร้อมกันนะครับ ก่อนจะเริ่มทำนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ เคสนี้เป็นผู้ป่วยชาย 61 ปีนะ มาในเรื่องของอ่อนแรงนะ แล้วก็บอกว่า จะลุกขึ้นจากเก้าอี้หรือว่าจะขึ้นบันไดเนี่ยยากนะครับ ตรวจร่างกายเจอ proximal upper แล้วก็ lower extremity เนี่ย weakness นะครับ แต่ว่า มันมีการ recovery ของ muscle power แล้วก็ patellar reflex หลังจาก vigorous muscle contraction อันนี้ถ้าแปลก็คือ มี proximal muscle weakness ตัวใช่ไหมเป็นทั้งแขนทั้งขา แล้วอาการเนี่ยมันดีขึ้นทั้ง muscle power และ reflex หลังจากที่มีการใช้งานประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นอันนี้เป็นไง ถ้าจาก คลิปที่แล้วที่พี่พูดถึง MG ไปใช้งานแล้วจะแย่ลง อันนี้ใช้งานแล้วดีขึ้นนะครับ นึกถึงอะไรครับ Lambert-Eaton syndrome นั่นเองนะ Lambert-Eaton syndrome เนี่ย มัน mechanism เนี่ยมันมีเป็นเรื่องของ autoimmune เหมือนกัน แต่แอนติบอดีเนี่ย มันไปกระทำต่อ presynaptic นะ โอเค ของ MG เนี่ยเป็น postsynaptic ใช่ไหมครับ เพราะว่าแอนติบอดีมันไปเกาะที่ acetylcholine receptor นะครับ แต่ของ Lambert-Eaton syndrome เนี่ย แอนติบอดีมันไปเกาะที่ presynaptic แต่มันไปเกาะที่ voltage gate calcium channel เดี๋ยวพี่มีภาพให้ดูอีกทีนึง การที่มันไปเกาะที่ไอ calcium channel ปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ แคลเซียมมัน influx เข้าไปใน presynaptic ได้น้อยลง ซึ่งแคลเซียมมันเป็นตัวสำคัญในการที่ จะเอาไอตัว vesicle เนี่ยที่มันบรรจุไปด้วยอะซิทิลโคลีนเนี่ย ไปปล่อย ใน NMJ หรือ neuromuscular junction ดังนั้นถ้ามันขาดกระบวนการนี้ไปเนี่ย ครับการปล่อยของอะซิทิลโคลีนไปที่ neuromuscular junction ก็จะลดลงนั่นเอง คนไข้ก็มาด้วย weakness ประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า 50% ของคนที่เป็น Lambert-Eaton syndrome เนี่ยมักจะ associate กับมะเร็ง ที่ common ก็จะเป็น small cell lung cancer นะครับ อีกตัวหนึ่ง lymphoma นะครับ แต่ว่าดังๆเนี่ยน่าจะออก small cell lung cancer ซะมากกว่านะครับ ทีนี้อันนี้คือรูปภาพ ภาพซ้ายเนี่ยคือในภาวะปกตินะ อันนี้คือ presynaptic neuron อันนี้คือ postsynaptic neuron บริเวณช่องขาวๆตรงกลางนี้เรียกว่า neuromuscular junction นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยใน presynaptic neuron เนี่ยไอตัว acetylcholine เนี่ยมันจะบรรจุอยู่ใน vesicle นะครับ หลังจากนั้นพอมันมี action potential มาแคลเซียม influx เข้าเซลล์ไอแคลเซียมตรงนี้แหละที่พี่บอกเป็น voltage gate calcium channel เนี่ยแคลเซียม influx ออกปุ๊บ มันจะเป็นตัวที่พาไอ vesicle ที่บรรจุด้วยอะซิทิลโคลีนเนี่ยไปปล่อยที่ presynaptic โอเคไหมไปปล่อยที่ neuromuscular junction ดังนั้นไอคนที่มันเป็น Lambert-Eaton syndrome เนี่ยครับในวงในกรอบสีแดงเนี่ยมันมีแอนติบอดีเนี่ยที่มากระทำต่อไอ channel ตรงนี้นะครับทำให้แคลเซียมมัน influx ยากขึ้นใช่ไหมการไปปล่อยถุงที่มันจะไปปล่อยที่ neuromuscular junction ก็ปล่อยไม่ได้ดังนั้นคนไข้ก็เลย weakness นั่นเองนะครับอาการก็จะมา proximal muscle weakness นะมักจะเริ่มจากอะไรจากขาใช่ไหม MG เริ่มจากตา อันนี้เริ่มจากขาก่อน ที่ต้องจำเพิ่มนึงคือ reflex ดันจะลดนะครับ หรือว่าบางที absent ได้เลยนะครับ reflex จะลดหรือว่า absent ได้เลยนะ แล้วก็ที่อย่างที่พี่บอกไปเปรียบเทียบในคราวที่แล้วว่า autonomic involvement เนี่ย Lambert-Eaton common กว่าใช่ไหมครับ autonomic involvement อะไร อาจจะมีปากแห้ง มี hypotension แบบ orthostatic อะไรพวกนี้นะครับได้นะ แล้วก็ถ้ามีการใช้งานเนี่ย มันก็จะเป็นไง ดีขึ้นทั้ง motor power ทั้ง reflex เลยนั่นเองนะครับ แต่ว่า sensation จะปกตินะอันนี้ก็เป็นตารางเหมือนเดิมจากคราวก่อนนะ อันนี้ก็มาเทียบให้ฟังอีกทีนึงนะ MG associate กับ thymoma ส่วน Lambert-Eaton syndrome associate กับ small cell lung cancer weakness นะครับ MG เริ่มต้นที่ ocular muscle อาการแย่ลงเมื่อใช้งาน Lambert-Eaton syndrome เริ่มที่ขา อาการดีขึ้นเมื่อใช้งานนะครับ Reflex MG normal Lambert-Eaton syndrome reduce หรือ absent นะครับ repetitive nerve stimulation test ถ้าเป็น MG เนี่ย decrease นะครับ แต่ว่า Lambert-Eaton syndrome increase autonomic involvement Lambert-Eaton จะ common กว่านั่นเอง การ investigation นะครับ ก็จะมีเรื่องของเมื่อกี้ที่บอกไปนั่นแหละ ไอตัว repetitive nerve stimulation นะ ก็จะพบว่ามี incremental response หรือ increased response นั่นเองนะครับ แล้วก็เจาะซีรั่ม antibody ต่อไอตัว voltage gate calcium channel นะครับ แล้วก็ cancer screening นะครับ Treatment นะก็หลักๆเนี่ย treat underlying malignancy นะครับที่เราเจอนะ ถ้ามี small cell lung cancer ก็ treat small cell lung cancer นะครับ ส่วนยา medication ก็มีเหมือนกันเพียงแต่ว่า พี่คิดว่ามันน่าจะยากเกินไปนะ อาจจะยังไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะ พี่เลยไม่ได้ไฮไลท์อะไรมานะครับ อันนี้ก็ พี่ไม่พูดแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะรกสมองเปล่าๆนะ จะเยอะเกินไปนะ ไม่ค่อยถามหรอกนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ถามแค่วินิจฉัยนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย AMG ออกเยอะกว่า Lambert-Eaton อยู่แล้ว Lambert-Eaton มัน rare กว่านะครับ แล้วก็คงไม่มาถามลึกขนาดนี้นะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเราไปดูโจทย์กัน เมื่อกี้ ที่พี่บอกมาก็เนี่ยใช้งานแล้วดีขึ้นก็เป็น Lambert-Eaton syndrome ใช่ไหมครับอ่ะเอาดูอันอื่นต่อ อ่ะผู้ป่วยมาด้วยอาการอ่อนแรง <coughs> อ่อนแรงแต่ออกแรงแล้วดีขึ้น ก็คือชงว่าใช้งานแล้วดีขึ้นเนาะ ก็คือทรงๆว่า Lambert-Eaton Chest X-ray ไปเจอ mass นะ ถามว่าสัมพันธ์กับ tumor ตัวไหนก็ common สุดก็ small cell lung cancer นะครับเนี่ยก็ถามประมาณนี้ เนี่ยก็หมดแล้ว จริงๆ กลายเป็นว่าถ้าเทียบกับ MG แล้ว MG ออกเยอะ แต่ว่า Lambert-Eaton ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เป็นไร แต่รู้ไว้คร่าวๆนะครับแล้วก็รู้การเปรียบเทียบของ2โรคนี้กันจะได้แยกกันออก นะครับ เพราะว่าออก choice มาพี่ว่าก็เชื่อว่ามันน่าจะมีเอา Lambert-Eaton แล้วก็ MG มาหลอก ทั้ง 2 อันอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Lambert-Eaton syndrome ถ้าเกิดน้องๆคนไหนสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ ถามมาใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวพี่จะหาเวลามาตอบให้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน Day 141สำหรับวันนี้สวัสดีครับ